โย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 เพลงสนุกไหมครับท่านผู้ชม โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับผม Gen Star อีกเช่นเคยแล้วนะครับแล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Friday Night ครับผมใช่ปะ Friday Night ปะไม่รู้จำไม่ได้ปกติเกมนี้มันโด่งดังที่ PC นะครับผมส่วนมากจะอยู่ที่ PC นะครับแต่วันนี้ผมมันได้มาลงอยู่ที่โทรศัพท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมชื่อเกมก็ชื่อว่า MFM Mod นะครับผม
ฮะ ใช่เหรอ อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยก็มี free play ครับผมนี่พวกนี้ครับ Story Mode นะครับผมการที่จะเลือกเมนูให้กดตรงมุมซ้ายมือตรงนี้ครับผมด้านล่างมุมซ้ายมือส่วนกดตกลงก็มุมขวามือนี้ครับเห็นไหมครับ เมื่อกดเข้ามานะครับผม แล้วก็เจอผู้ชายคนนี้ครับผมนี่คือตัวละครตัวเรานะครับผม ส่วนผู้หญิงที่นั่งบนลำโพงนั่นก็คือแฟนของเรานะครับผมภารกิจของเราก็คือการที่ต้อง ฝึกร้องเพลงนะครับผมแล้วก็ไปแข่งร้องกับพวกนี้ครับผมศัตรูของเรา ก็จะมีเนี่ยครับผมเป็นพ่อของเขาพ่อของแฟนเรานะครับผมมีพวกนี้ครับนี่ก็จะเป็นคนที่พ่อเราจ้างมาฆ่าเรานะครับผมแต่ว่ามันเป็นเพื่อนเราพอดีก็เลยอันนั้นนี่นั่น แข่งกันร้องเพลงแทนนะครับผม ก็ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเยอะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มโหมดฝึกซ้อมก่อนเอานี่ไง โอ้ย คือมันไม่ใช่อะไรครับผมตอนนี้เหนื่อยใจคือเมื่อกี้อัดคลิปไปรอบนึงแล้วก็ อัดคลิปไปรอบนึงแต่ว่า มันไม่อัดให้ผมต้องมาอัดใหม่ผมก็เลยไปถึงสัปดาห์ที่1ครับ นี่เป็นการสอนนะครับผม แฟนเราก็จะทำการสอนเราร้องเพลงนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับผม แค่ตอนนี้แหละครับง่ายๆแค่ตอนนี้แหละ ปึ๊บ บับเอาไม่โดน เอา โอ้โห บิ๊บ บาเอา เกมนี้ไม่ใช้เน็ตนะครับผม ปุ่มเป็นไรเนี่ย เนี่ย ไม่รู้ดิมันกดไม่ติดอะครับไม่เป็นไร อันนี้ยังอยู่โหมดฝึกซ้อมอยู่นะครับผมก็จะเริ่มยากขึ้นหน่อย ส่วนมากยากขึ้นก็คือความไวครับผม มันจะไวขึ้น เนี่ย อะไรวะปุ่มเป็นไรเนี่ย ปา ปู <laughs> อันนี้ แล้วก็มีอีกด่านหนึ่ง ไม่ทันแน่ผม เดี๋ยว อะไรของตูเนี่ย เอ้ยใจเย็นดิ ทำไมไม่ร้องตามที่เขาสอนน่ะทำไมต้องเพิ่มด้วยอ่ะโอ้ยเหนื่อยตายเลย มาดูซิว่าฝีมือเราจะเก่งแค่ไหน เดี๋ยวโชว์พ่อไปครับ นี่ เนี่ย นี่ ถ้ามีเสียงกดข้อขอไปด้วยนะครับผม กดแรงไปหน่อย <laughs> สนุกนะครับเนี่ย <laughs> กดผิดตลอดเลยผมอะ อันนี้ด่านง่ายแล้วเนี่ย easy นะเนี่ย ปึ๊บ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 โอ้ยรู้สึกมึนๆอ่ะ นี่ผมเล่นตอนประมาณตีหนึ่งแล้วเนี่ย อยู่ๆก็อยากอัดคลิปก็เลยอัดคลิปเลยครับ โคตรยากอ่ะ นี่แต่โอ้โห เย่ชนะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายรอบนี้ ยากมากครับผม ผมแพ้มาหลายตาแล้ว แต่ผมไม่ได้อัดไว้ไง โอเค ตอนนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย นี่ครับผม เขาจริงนะครับ โอ้โห ดูความไว ผมจะไม่พูดแล้วครับ โย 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 โอ้โห อือฮึ โอ้ เนี่ย หรือว่ายากจัด โอ้ย โอ้ย ยอมแพ้ ยอมจริงๆ แล้วไอ้ลูกกลมๆ2ลูกนั้นคืออะไรอะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครที่สนใจเล่นก็เป็นโหลดดูกันได้นะครับผม ชื่อเกมเดี๋ยวผมแปะ รูปให้นะครับผมก็ไปดาวน์โหลดตรงที่ Play Store ได้เลยนะครับผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย โยโยโย